สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอนนานะคะจะมาแนะนำวิธีนะคะทาน หมึกแดดเดียวนะคะไข่หมึกแดดเดียวทอดหรือว่าหมึกไข่แดดเดียวทอดนะคะว่าเราจะทำยังไงถ้าเกิดสินค้าที่ส่งมาจากเมืองไทยนะคะใน1แพ็กเกจเนี่ยเราจะมาอุ่นยังไงให้มันอร่อยนะคะมันมีปัญหาที่ว่าน้องเขาซื้อไปแล้วมันแข็งหรือมันนิ่มมันยังไงนะคะประการแรกเลยนะคะเราเอามาถึงเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ใน frozen เนี่ยเราต้องมาปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะพอเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเปิดกล่องนะคะนี่เราแบบใช้มีดเลยค่ะนี่คมระวังหน่อยนะคะเขาจะมีน้ำจิ้มเข้ามาให้พร้อมเลยนะคะเนี่ยเปิดมานะคะอันนี้ก็ตัวนี้มันคือกล่องมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันกระแทกมานะคะก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะนี่ก็จะมาเป็นอย่างนี้นะคะนี่ก็คือเป็นหมึก เป็นไข่ปลาหมึกนะคะไข่ปลาหมึกก็เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นลอนๆมาอย่างนี้นะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะ ไป warm ก่อนนะคะไป warm ให้มันนิ่มนิดนึงอันนี้เริ่มนิ่มแล้วนะคะไป warm ให้นิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปใส่ตัวนี้ก็มีน้ำจิ้มมาพร้อมแต่ว่าเราชอบแซบนะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดทำต่างหากได้นะคะอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานนะคะนี่ฮะมันจะมีเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะมันจะมี2น้ำจิ้มน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเดี๋ยวจะกางให้ดูว่ามันออกมาเป็นยังไงแล้วก็รสชาติมันต่างกันยังไงเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งที่มันมาเหมือนกันก็คือเป็นหมึกไข่ แดดเดียวนะคะหมึกแดดเดียวแต่ว่าข้างในมันจะเป็นตัวไข่มันนะคะเราก็จะเปิดกล่องอันนี้ก็เช่นกันทิ้งให้มันนิ่มนิดนึงนะคะจะไปทานเลยไม่ได้ซื้อไปก็ทิ้งให้มันนิ่มนิดนึงเผื่อคุณทำช่วง Thanksgiving อะไรเงี้ยนะคะทำเลี้ยงเพื่อนฝูงนะคะซื้อไปนะคะออเดอร์ไปอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวนะคะขอเปิดหน่อยก็จะเปิดมาอย่างนี้นะคะมันก็จะเช่นเดียวกันก็จะมีน้ำจิ้มใส่เข้ามาให้เป็นซีฟู้ดด้วยอันนี้มีทั้งซีฟู้ดนะคะแล้วก็มีทั้งน้ำจิ้มหวานเขาจะให้มา2ตัวอย่างนี้นี่นะคะนี่ค่ะอันนี้น้ำจิ้มหวาน นะอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอันนี้บ้านเรารู้จักแล้วแต่คนจันทบุรีเขาเรียกพริกเกลือนะคะอันนี้พริกเกลือนะคะก็ มันต่างกันตรงที่อันนี้มันจะเป็นตัวเลยค่ะคุณมันจะมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะคะนี่เป็นหมึกนะคะหมึกแดดเดียวจะมาเป็นตัวอย่างนี้น่าทาน
ลองเทียบกับมือดิครับลองเทียบกับมือ
ค่ะนี่ฮะเทียบกับฝ่ามือนะคะนี่นะคะ นี่นะคะฝ่ามือนี่ฮะนี่ นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดนะคะ4ตัวนี่ฮะตัวใหญ่ๆคุ้มนะคะเนี่ยคุ้มมากเลยฮะนี่ฮะเนี่ยตัวใหญ่ๆมาเลยเนี่ย
กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ25เหรียญค่ะนี่นะคะเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยดูเทียบน้ำลายหก
ไม่รวมค่าส่ง
ไม่รวมค่าส่งนะคะนี่ซื้อหน้าร้าน25เหรียญแต่ถ้าส่งไปก็ตาม flat rate นะคะตามระยะทางใกล้ๆแต่ว่าช่วงนี้ช่วงหนาวเนาะส่งได้สบายพอเราได้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็หา Wrap นะคะหา wrap หรือหาเดี๋ยวเราจะเอา wrap มา wrap นิดนึงนะคะแล้วก็ภาชนะสักครู่หนึ่งนะคะ ตัว wrap นี่นะคะโอเคนะคะตัว wrap นะคะก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราใส่ภาชนะนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่นะ ภาชนะเปิดตรงนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ยเปิดข้างล่างครับ
นี่ก็ได้ค่ะ เอาภาชนะนี้นะคะเอาภาชนะมานะคะเพราะว่าเป็น
ก็ได้ เอาจานครับเอาจาน จาน
จะเอาจานมานะคะเอาจานมา
เออจานง่ายกว่า
แล้วก็เรามาใส่อย่างนี้นะคะเพราะว่าเราไม่อยากเอาพลาสติกนะคะเข้าไปใน อุ่นในไมโครเวฟนะคะมัน
เอาแต่แรปมันก็พลาสติกป่ะ
ไม่หมายความว่ามันให้เขาวิจัยมาแล้วไงครับว่ามันสามารถที่จะใช้ได้
เอาเหรอ
นี่นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะนี่
แล้วอันนี้มันต้องใช้มีดตัดอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรใช้มีดตัดก็ตัดฮะไม่มีปัญหาฮะ
อืมระวังมือนะ
เราอยู่กันแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาง่ายๆนะคะเอาง่ายๆคือเวลาเราทำทานก็เหมือนเราทำทานกันแบบว่าตามสไตล์ที่เราทำอ่ะ ง่ายๆ เราทำยังไงก็ลูกค้าก็จะไปทำแบบนั้นไม่ต้องยุ่งยากอะไรนี่ฮะ
อืม
ค่ะนี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อืมทำไง
ค่ะ
อืมต้องดึงตึงขนาดนี้เหรอ
ไม่ค่ะให้มันสวยงามค่ะ
แล้วทำไงต่อครับเนี่ย
ให้เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในไมโครเวฟนะคะอันนี้มาค่ะ ใส่เข้าไปนี่ค่ะ
กี่นาทีครับ
ก็สัก ครึ่งก่อนมั้ง30 second
30 second เหรอ
อ่าฮะสาม
at เนี่ย at 30
โอเคเนี่ยนะคะเราก็ลองดู
มันน้อยไปปะประมาณ
ไม่ครับลองดูก่อนว่ามันจะนุ่มขนาดไหนเดี๋ยวเราอาจจะต้องเติมเพิ่ม อาจจะเพิ่มเราลองดูก่อนว่าปฏิกิริยาของมันเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นไหมนะคะคุณจะได้มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าการที่ซื้อของไปจากที่ร้านเนี่ย เวลาเราจะทำจริงๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนเพราะเวลาซื้อไปแล้วมีปัญหาจะได้มาเปิดดู
หันมาฝั่งนี้กันแสงโน้น
นะคะเปิดดูคลิปนี้นะคะเปิดดูคลิปนี้ว่ามันโอเคไหมอันนี้30
เออแสงเยอะเลย
second ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอันพี่นาเช็คดูก่อนว่ามันโอไหมเนาะก็ไปเปิดปุ๊บ
อ่าเปิดเลยครับ
ปุ๊บมาดูนะคะมันยังไม่นิ่มเท่าไหร่ค่ะมันยังแข็งอยู่เอา
มันน้อยไปมันต้อง
น้อยไปเราก็อีกสัก1 นาทีแล้วกัน มันน่าจะดีกว่านี้คือเราต้องการให้มันนิ่มไปเลย
อืม อืม
ให้มันนิ่มไปเลยเดี๋ยวระหว่างที่รอนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอาภาชนะมาใส่
จาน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 ดีกว่าไม่ต้องภาชนะเลยจานจานบ้านกว่าบ้าน
ไข่เอาจาน นะคะเอาจาน ค่ะ โอเคค่ะจานโอ
ภาชนะมันดูห่างเหินไป
จานดูห่างเหินไปค่ะลูกเขาบอกว่าภาชนะมาดูห่างเหินไปเอาจาน
จานใส่แล้วแรปดีกว่ามันจะได้ทางบ้าน
ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ต่อ1กล่องนะคะก็25เหรียญเท่ากันก็ใส่ดูสิคะได้หลายชิ้น น้ำลายเริ่มหกแล้วค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงอันนั้นมีแค่ตัวครอบ
อันนี้มีแต่ตัวของเขาแต่อันนี้คือไข่เลย
ไข่อย่างเดียว
ไข่อย่างเดียวที่เขาเอามาย่างไงฮะที่เขามาย่างที่แพงๆอ่ะที่เมืองไทยเขาชอบมาย่างขายดูสิคะนี่25เหรียญเยอะมากเลยดูสิเต็มจานเลยอ่ะ
อืม
เต็มจานเลยอ่ะคุ้ม
แถมน้ำจิ้มไหมเนี่ย
แถมน้ำจิ้มนี่ครับน้ำจิ้ม
อืม
เนี่ยแซ่บอีหลี อุ้ยน่าทานอ่ะน้ำลายหกแล้วเนี่ย <laughs> คนทำก็น้ำลายหกไปด้วยดูสิโอ้โหเยอะนะแค่เนี้ยโอ้โห เยอะมาก
แล้วที่ร้านมีมาตลอดไหมหรือว่าต้องจอง
มีมาตลอดค่ะแต่ว่าถ้าปูกวนน้ำปลานี่ต้องจองเพราะว่า
จองมีอะไรต้องจองไหม
ต้องจองก็น่าจะเป็นพวกทุเรียนหรืออะไรเงี้ยฮะแต่ส่วนใหญ่เราจะ
อ้าวเดี๋ยวนี้ทุเรียนต้องจองแล้วเหรอ
ก็ถ้าคุณต้องการจำนวนมากต้องจองล่วงหน้าเป็นลังเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าไม่มากนี่ไม่เป็นไรค่ะไม่มากไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีไว้บริการ
อ๋อ ไม่เห็นมองไม่เห็น
เรามีไว้บริการเพราะเรามีสินค้าหลายตัวฮะเราไม่เน้นค่ะเราไม่เน้นเรามีไว้ว่าลูกค้าถามอยากจะทานแล้วมีนะคะ
อ๋อแต่นี่คุณลูกค้าบอกว่าอยากมี
เพราะว่า
request มาทำให้ดูเฉยๆ
ใช่ทำให้ดูเราก็เลยเอามา
ก็เลย มีเวลาหลังจากไลฟ์สด
ใช่
อืมขยันจริงๆเลยนะ
ก็เอามาทำให้ดูไม่ให้เราอยากให้ลูกค้าเห็นว่า
อืม
การจะทานยังไงโอเคเราไปดูสิคะนี่นาทีครึ่งอันนี้เราอยู่ที่นาทีครึ่งเพราะ30ไปแล้ว
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่งนาทีเสร็จแล้ว อ่าทีครึ่ง อ่าไงโอ้นิ่มเลยเออนิ่มแล้วเออ
โอเค นิ่มแล้วค่ะออกมาเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนมันต้องนิ่มขนาดไหนเอามือจิ้มดูสิ
นี่ฮะ นี่ค่ะมันร้อนค่ะคุณคะมันร้อนค่ะมันร้อนค่ะมันร้อนค่ะ
ร้อนเหรออืม แล้วมันไม่สุกเหรอซีฟู้ด
ยัง ไม่เราไป grill หน่อยเราต้องไป grill หน่อย
อ๋อเขาเรียก sear ใช่ไหม
เราไป sear หน่อยอันนี้เดี๋ยวเราทำต่อเลยนะคะอันนี้เป็นไข่อันนี้ไข่อันนี้ตัวไม่เกี่ยวกันฮะนี่ฮะ
อืม
นะฮะมันจะ
ก็คืออันนี้มันจะมาทั้งตัวและไข่
ใช่เนี่ย
อันนี้มาแต่ไข่อย่างเดียว
ไข่อย่างเดียวค่ะไข่อย่างเดียวนี่ฮะต่างกันค่ะโอเคนะคะเราก็ใส่เข้าไปเรารู้เทคนิคแล้วเราก็เล่นเลยค่ะนาทีครึ่งเลยค่ะ
อ๋อมันต่างกันอย่างนี้ อืมเอามาเตรียมกระทะทอดเลยไหม
อ่ะฮะ นี่ เราฮะระหว่างที่เราตรงนั้นนะคะเราก็เอาตัวนี้มานะคะ
อืม
แล้วก็ยกมาทางนี้ฮะยกมา
อืม
เราก็มา
อ่าไหน
น้องแต้ม
อ่าโชว์ครัวบ้านใหม่หน่อยสิเป็นไงเนี่ย
โชว์ครัวค่ะอันนี้นะคะ
โอ้มีไฟข้างล่างอลังการเหลือเกิน
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดนะคะเปิ
อ่าเปิดเปิดเปิดแล้วเปิดไฟเปิดไฟ
ดไฟก่อนนะคะเปิด
อันนั้นแฟนครับแฟน
ตัวฮูดก่อนแล้วก็มาเปิดไฟฮะ
อ่าเปิดไฟ
นี่ฮะเท่มากอันนี้เป็นกระทะนะคะ
อ่ากระทะไม่ติดอืม
เราก็เตรียม ตอนนี้เรา
ต้องใส่น้ำมันเปล่า
ใส่นิดหน่อยก็จะดีนะคะ
น้ำมันเปิดข้างล่างครับเปิดข้างล่าง
เปิดข้างล่างเลยนะคะ
จะมี olive oil ข้างล่างในขวดดำ
olive oil
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับขวดดำเออนั่นแหละระวังตก
olive โอ้โหนี่ฮะหรูมากเลยค่ะอันนี้นะคะ olive oil ค่ะ
olive oil นี่ มันแพง อืม
อันนี้แบบว่าใครมีนะ
อ่าไหนมาดูเลย
ใครมีนะ
อ่ะมีอะไรก็ถ่ายมาได้แต่ว่ามันจะมีแค่นี้
ค่ะใคร ค่ะใครมีอะไรอันนี้ product from of Italian
อืม อิตาเลียนครับ
Italian เลยนะจ๊ะนี่
มันแพงมากเลยกับมือเจ็บตัว
โอเคค่ะ
อืม
แล้วก็เปิดไฟแล้วนะคะ
เปิดยังครับยังบิดปิดไปทางซ้ายมือเออขวาครับครับ
เปิดค่ะเปิด นี่ค่ะ
แล้วมันจะขึ้นว่า on เนี่ยแสดงว่าทำงานแล้วแต่ต้องรอสักพักหน่อยเพราะว่าตัวนี้มัน
จ้ะนี่ ค่ะ ฮะ เดี๋ยวเราเอาลงไป
ไม่เชิงกระทะอินฟราเรดนะ
นิดหนึ่ง
อันนี้นิดนึงเลยเนี่ย
นิดหนึ่งพอแล้วค่ะ
อืมครับ
นิดเดียว เดี๋ยวนะคะเราโชว์อิตาเลียนหน่อยค่ะเท่เหลือเกิน
ผมไม่ต้องโชว์แบรนด์เขาหรอกเขาไม่ได้จ่ายเราอะเอาลงไปซะเออ
อ๋ อค่ะ จ้ะงั้นเอาไว้อย่างนี้แล้วกันเขาไม่เห็นอะไร
เอาหันโอเคเออ
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
อืม
จ้ะเห็นแต่ปลาหมึกของเรา
อ่า อืม
น้องแต้มค่ะน้องแต้มไม่ต้องดมนะคะลูก
ไหนน้องแต้มไหนน้องแต้ม
น้องแต้มดมนะคะน้องแต้มดมปลาหมึกแล้วค่ะ
เอาเสร็จแล้วข้างหลังเสร็จแล้วไข่หมึกกุ้งเสร็จแล้วอ่ะ
โอเค ไข่หมึกเสร็จแล้วเราก็ไปเราไปเก็บหยิบไข่หมึกกันค่ะ
เออ ติดมา
น้องแต้มดมปลาหมึกอยู่ค่ะ
เออ
<laughs> น้องแต้มชอบดมปลาหมึกค่ะ
อืม
โอเคโอ้นิ่มพอดีร้อนเชียวนี่
ต้องร้อนขนาดนี้เหรอไหนมือจุ๊บจิ้มจิ้มดิ
นิ่มเลย นี่นี่นี่ ร้อนนะร้อนร้อนร้อนนะคะนี่ร้อนร้อนนี่ค่ะนี่ค่ะ
ร้อนเอาร้อนเอาร้อนร้อน อืม จิ้มจิ้ม
ก็จะนิ่มๆเลยค่ะโอ้น่าทานนิ่มเลย
ต้องนิ่มขนาดนี้เลยเหรอครับ
ต้องนิ่มสิคะไม่นิ่มใช่ต้องเอาไปเสียเพราะว่าถ้าเราเอาไปเสียเลยมันจะแข็งกระด้าง
อ๋อต้องอุ่นก่อนแล้วค่อยไปเซีย อืมถ้าเซียเลย อ๋อ
นี่ฮะมันจะพอดี
อันนี้เป็นเทคนิคอาหาร
นี่
frozen ไหมง่าย่
ใช ใช่เราต้องค่อยๆทำใจเย็น
ที่อเมริกามันไม่มีของสดใช่ไหมเนาะต้องอธิบายเขาเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วเข้ามาก็ยากใช่ไหม
เราเข้ามาก็ยาก
ยากยากขนาดไหน
บาง ยากขนาดที่ว่า
บอกลูกค้าไหมเขาแบบเพิ่งมาจากเมืองไทยแล้วอุ้ยแพงจังเลยทำไม
อ๋อคือบางอย่างเนี่ยนะคะมันเราเข้าไม่ได้เนี่ยเขาโยนทิ้งเลยท้งทั้งลัง
product ได้พี่นา อิย่างเช่นอะไรครับ
CP นะคะยากมาก
อืมทำไมบอกได้ไหมคือ
เขาเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์มาจากหมูค่ะเขาไม่เขากีดกันเรื่องหมูค่ะ
อ๋อ ยังไม่ร้อนเลยนะกระทะ
ไม่เป็นไรฮะจีจีไปก่อนค่ะเดี๋ยวยังไงก็เขาก็จะเนี่ยเริ่ม
อ๋อเหรอโอเคได้ได้เออเข้าเออ
ค่ะอันนี้เราก็เอาไอ้ตัวไอ้
อืม แต่ถ้ามีกิวก็กิวได้
กิวได้ฮะกิวเราจะหอมกว่านี้
ต้องเอาอะไรออกเลยครับเอาดึงอะไรออกเนี่ยต้องบอกน้องๆก่อน
เอาตัว ไอ้นั่นมันฮะไก
ดึงยังไงเนี่ยดึงยังไง
ก็ดึงมันโผล่มาแล้วก็ดึงตรงๆนี่แหละค่ะจะได้ทานง่ายๆเดี๋ยวขอผ้าเช็ดหน่อยก็ดีนะคะ
ไหนดึงยังไงดึงให้ดูใหม่เลยครับแป๊บหนึ่ง ผ้าเช็ดมีแต่ทิชชู่ครับใน
ทิชชู่ก็ได้นี่ฮะนี่ค่ะ
มองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็น ดึงยังไงครับ
นี่ฮะก็จับ
มันคืออะไรดึงยังไง
มันคือกระดองมันนะคะตรงกระดองมันเป็นตัวปรากฏไว้แล้วก็ดึงอืดขึ้นมา
อืมเอาอย่างนี้กดไว้แล้วก็ดึง
อืดขึ้นมาค่ะอันนี้แบบตามความจริงเนาะเราจะได้ทานง่ายๆ
อืมโอเค
นี่ก็เริ่มร้อนแล้ว
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยของลูกค้าเพราะว่าคนตัดไม่มีเวลา
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรฮะเราก็
มันก็จะพูดไปอืม
สไตล์ที่เราถนัดนั่นแหละไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอไปทิ้งตรงนี้ก่อนค่ะ
นี่ อืมเอาไมค์มาที่มาจ่อเสียงที่ไมค์อ่ะ
หอม ค่ะเอาใหม่มาจ่อ
อืมเอาไมค์มาใกล้ๆแถวนี้อืม
น่าทานจัง น้ำลายหกกันเป็นแถบ
อืมกินมากินมา
ๆน้ำลายหกกันเป็นแถบๆนะคะนี่
อืม ถือกล้องมาชมตัวเองก่อนนะเดี๋ยวไปเอาทิชชู่ให้
ค่ะไม่ได้เดี๋ยวมือเปิดค่ะมือเปิดไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ อ๋อมือเปิดเดี๋ยว ตั้งกล้องเดี๋ยวตั้งกล้องมานี่นี่กำลังคุยให้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่ะค่ะค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อืม บ้าจริงๆเลย มาทำให้ลูกค้าดูใช่ไหมครับ
<laughs> วันนี้ <laughs> ทำให้ลูกค้าดูจ้ะ
มา ทิชชู่อยู่ใกล้
อยากจะให้ลูกค้าเห็นว่ามันทำยังไงให้มันน่าทาน
ๆต้อง รู้ไหมว่ากี่นาทีต้องกลับหรือว่าไงควรที่ต้องดูสี
ก็มันดูให้มันเหลืองมันดูสีให้มันกริวให้มันพอแบบว่าหอม
ต้องเกรียมขนาดไหนรู้ไหมว่ามัน
เพราะว่ามันสุกมาแล้วอยู่แล้วมันไม่จำเป็นคือเรา
อ๋ออุ้ยมันกระเด็นไงอุ้ย
ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยหน่อยหอมน่าทาน
อืม เอาแม่หมากินข้าว
<laughs> หิวหิว
เหรอ
หิวหิวหิว
แต้วแต้มแต่เดี๋ยวนี้ต้องให้กินอาหารเม็ด
เพราะเขาก็ดูสุขภาพดีขึ้นเยอะนะไม่ทานอะไรพร่ำเพรื่อ
อืม อืม
ดีมาก
เออเช็ดเตาอยู่แล้ว
สุดยอด ไม่ฮะก็ทำไปสะอาดไป
เอาทำเสร็จแล้วค่อยเช็ดทีเดียวก็ได้แม่
ไม่ทำไปสะอาดไปไง
อ๋อโอเค
ทำไปสะอาดไปนะคะ
อืมอ่า อ่ะเดี๋ยวไว้เสร็จก่อนอืม ตอนว่าต้องเปิดแฟนแรงกว่านี้มั้งเดี๋ยวควันขโมง
โอเค ปึ้ง
ขึ้นมาเออ แต่เสียงไม่อาจจะคุยๆหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจะได้รู้ว่า
เออ
มันออกรสออกชาติยังไงที่แม้ว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะเพราะว่าถ้ามันสุกเกิน
มันแค่นี้เองเหรอ
ไม่มันสุกเกินไปแล้วมันจะกระด้าง
เอาเหรอ
อันนี้มันจะหยุ่นหยุ่นหน่อยจะอร่อยจ้ะเอาลองชิมดูสิ
เหรอ เหรอมันต้องเกรียมกว่านี้หน่อยไหม
ไม่มันไม่ใช่แบบย่างนะลูกเดี๋ยว
เอาเหรอ
ชิมเลยเอาเดี๋ยวไปเอามีดก่อน มีด
มีดอ่ะเออระวังนะโดนนะถือมีดในครัว
โอเคมา จ้า
เอาขึ้นมาก่อนไหมเบาไฟก่อนไหมลุงบอกว่ามีเลขอ่ะ
เบาไฟก่อนเบาเอา
มีเลข เออเออเบาไฟก่อน
เอาตัวที่เล็กที่สุดมาชิมก่อน เดี๋ยวสิมันก็สุกแล้วล่ะแนวเลย
อืม เออแต่มันก็หอมดีนะ
หอมสิ
อันนี้คือได้แล้วเหรอมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ลองชิมก็มันสุกมาแล้ว
ก็คือ ไมโครเวฟ1 นาทีครึ่ง
ใช
เอามานี่แค่
่
sear แบบให้มันพอเกรียมๆ
ใช่ก็ดูสิคะออกมาแล้ว
เอาเปิดน้ำจิ้มนะเปิดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเดี๋ยวครับมีเอาน้ำจิ้มหวานมาด้วย
อืม
เดี๋ยวลองชิมสักชิ้นก่อน
อืม
ก็จะรู้เองอะว่ามันโอไหม
อืมต้องปรับไอ้
เอาลองชิมสิ
พรีเซนเตอร์เออ
นี่ค่ะน้ำจิ้ม
อ่า อ่าลองชิมดูสิ ทำเองกินเองอะเนาะ
ใช่แล้วโอเคค่ะถ้าเรา
อ่าลองน้ำจิ้มเอา
ทานเองเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะเราก็จิ้มไปเลย
เอาหั่นให้กล้องดูหน่อยเอายกจานมายกจานเออมามาเอาลองกินนะ อย่าบอกนะว่ายังเย็นอยู่
อร่อย
เหรอ
ไม่เค็มอร่อยมาก
เหรอไหนมาลองดิเออมา
อร่อย เนาะ เอาจิ้มให้
อืม อย่ามามาเออมา
อ๋อ
มาหลังกล้องนะ เออ
อร่อย
อืม อืม
กำลังดี
อืมอร่อยอร่อยพอแล้วพอแล้ว
อร่อย
อืม
อร่อยอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
เลี้ยงเพื่อนฝูงได้เลยต่อด้วยไข่เลยค่ะไม่เป็นไร
ถ่ายเลยเหรอเอาน้ำมันเพิ่มหน่อยไหมหรือว่าไง
เอาไข่เลย
หรือว่าอย่างนี้ได้อะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืมกระทะมันเริ่มไม่ไหม้แล้วนะ
เราไม่อยากเราไม่เป็นไรแล้วก็มันเกรียมๆอยู่แล้ว
เหรอเหรอ
ลองให้เกรียมๆนี่เราจะมีไวน์หรือว่ามีเบียร์เนาะแก้มเนาะ
เออเออ เออ
แซ่บแต่ว่าลองไปจิ้มน้ำจิ้มหวานก็ได้นะ
อันนี้คือไข่อย่างเดียว
ไข่อย่างเดียว
นั่นคือมีปลาหมึก
ใช่นั้นปลาหมึก
คือกล่องละเท่าไหร่นะย้ำย้ำ
กล่องละ 25ค่ะปลาหมึกไข่นั่นหมึกไข่แดดหมึกแดดเดียวนั่น
แต่ถ้าให้ร้านทำให้อ่ะกี่บาท
ร้านทำให้เราขอค่าทำอีกสัก5 บาทฮะเพราะว่าเราจะมีผักแก้มมีอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเลย
อ๋อ อ๋อจะมีเครื่องเคียง
เครื่องเคียง
ต้องบอกว่ามีค่าเครื่องเคียง
ค่าเครื่องเคียงค่าฝีมือเชฟ
อ่า
ค่านั่นแหละต้องมีนี่ฮะ25
อ่า
เหรียญเต็มกระทะเลย
อืม
ทำเป็นกับแก้มเลี้ยง
อันนี้คือหมดกล่องหนึ่งแล้ว
หมดกล่องเลยค่ะอันนี้หมดกล่องเลยค่ะ
ต้องพลิกบ่อยไหมหรือว่ายังไง
โอ้ อะไรนะคะเดี๋ยวให้มันเหลืองก่อนค่ะ
เอาอย่าเพิ่งกินเนี่ย ถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อร่อยอร่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างจาน
อืม
ไปซิงค์ล้างจานดิ
รวมไว้ก่อน
อ่า
นี้เราก็มาหั่นรอไปก่อน
อ่า รอไปก่อนโอเคต้องเร่งเร่งไฟไหมหรือปล่อยให้มันอย่างนี้
ปล่อยให้มันเบาๆก็ดีนะมันจะได้ไม่นั่น
อ๋อเบาๆก็ดีโอเคได้ ต้องชวนคนออกกำลังกายมาดูเนี่ย
อือหือ เดี๋ยวก็มากินไงเดี๋ยวก็มากินไงฝีมือแม่
เหรอ
เนี่ยเขาจะบ้างมาแล้วพี่เนี่ยบ้างมาแล้ว
อืม อ๋อไหนไหนบ้างไว้แล้ว
เขาบ้างไว้แล้วเราก็หั่นตามบ้างเลยพอคำใช่ดูสิควันขโมงเลย
อ๋อหั่นตามนี้เลยใช่ไหม อืม
ก็ถ้ามีส้อมก็เอาส้อมมากดอ่ะ
อืม
ได้อยู่ นี่เราก็แบบว่า
ก็คือหั่นตามขวาง
อันนี้ก็หนวดมัน
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเลย
ใช่พร้อมเสิร์ฟเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อ๋อคือมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีน้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวาน
เดี๋ยวเราน้ำจิ้มหวานมาอีกสักถ้วยก็ได้ลูกจะได้แบบว่า
คือคนที่กินเผ็ดไม่ได้ก็กินน้ำจิ้มหวานได้
ได้น้ำจิ้มหวานได้เด็กๆอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะเอากระเทียมมาเจียวแล้วก็โปะไปหน่อยก็สุกอร่อยนะมันก็เป็นแบบหมึกกระเทียมงี้ไง
อืม ก็ต้องย้ำว่าวันคลิปจะยาวหน่อยเพราะว่า
ไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาตัด
ตัด นั่นแหละ ก็จะออกทางสไตล์อย่างนี้ไปเรื่อย
ค่ะก็จะเอาของที่ร้านนะคะมาทำให้ด
เออ มาทำเนี่ยู
จะได้รู้ว่าเวลาซื้อไปแล้วทำยังไง
แม่ดูแจ็คกี้แม่ดูแจ็คกี้
อ๋อจักกี้หอม จักกี้หอม
อืม ขอดูหน่อย
เขาขอมีส่วนร่วมหน่อย นี่ค่ะเป็นนี้ค่ะ
อืม มันหั่นยากขนาดนั้นเหรอครับ
ไม่ค่ะพอดีมันตัวมันอ้วนตัวนี้
อ๋อมีซ่อมอยู่นะ
มีอ้วนไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วครับ
โอ้โหดูไข่ดิไหนไหนมาถ่ายไข่ดิไหนเอามีดออกมีดก่อนดิ
เนี่ย เดี๋ยวนะ
โอ้โหไข่อันนี้คือไข่แท้ใช่ไหม
น่ากิน ใช่ไข่แท้ๆไข่ในท้องเขาขอชิมชิ้นหนึ่ง
อืม อ๋ออืมโชว์กล้องเลยสิโอ้โหหันแล้วไม่โชว์กล้องเลย
นี่กรอบอร่อย
อ๋อโอเค
อร่อยมาก
หั่นต่อหั่นต่อเดี๋ยวค่อยปรับ ISO คนเดียว
คนถ่ายก็น้ำลายหกไปด้วย
อืมอร่อยเมื่อกี้นี้อร่อยคือ
อร่อย
มันแป๊บเดียวไง ก็เลยแบบเออซึ่งในความ easy ของมันจะไม่ไหม้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะกลับให้เขย่าเขย่าหน่อยให้มันเกรียมหน่อยอะลูกจะได้หอมหอม
อืม เออ
เอาหนวดอีกสักหน่อยไหมคนถ่าย
คือถ้าแบบใครกลัวช่วงโควิดเราก็ส่งให้ได้
ใช่ส่งให้ได้แล้วก็ทำทานอยู่บ้านเลยเลี้ยงกัน
อ่าแบบ
คือแบบไวๆไงไม่ต้องไปเตรียมอะไรเยอะ
แบบหาของไทยกินยากเราก็ส่งให้ได
ไม่ต้อง หาของไทยแล้วก็ส่งให้ได้ดูสิดูจานหนึ่งสินน
้ ถ้าเป็น frozen เราก็ต้อง
ดูสินนจานหนึ่งไป
เอามาโชว์สิครับมาโชว์สิ
อ๋อไม่แม่จะกลับอันนี้กลัวมันไหม้
อ๋อนี่มาโชว์เอาโชว์กล้องช้าๆดิครับ
ค่ะนี่ค่ะนี่ไงมันไหม้แล้ว
ห่วงก็ห่วงกับมือ โอเคไม่ วางก่อนวางก่อน
เห็นไหมเห็นไหมครับ
อันนี้คือไข่อย่างเดียว
ไข่อย่างเดียวครับ
อันนั้นคือบนจานคือหมึกและไข่
หมึกและไข่อะมา
ทำให้เสร็จก่อนนะ
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวเริ่มไหม้แล้วคุณแม่ฮะทันไหมเนี่ยเอา
ทานดิครับ
เออคือตอนนี้คือตั้งไฟแรงเอ้ยไฟเขาเรียกว่าอะไรไฟอ่อน
ไฟอ่อนๆ แต่ว่าเราทำหลายอย่างไงมาคุยกันเมาส์มอยกันห้ามเมาส์มอยเพลิน อันนี้โอเคอยู่ได้อยู่เดี๋ยวมาชิมดู
ต้องอันนี้ต้องตัดไหม
ก็ต้องหั่นให้พอคำอ่ะเวลาทานจะได้ทานแบบแต่ว่าถ้าเราแบบพวกเกาหลีอะไรอย่างนี้เราชอบแบบสไตล์เกาหลีก็ทั้งชิ้นเลย
เหรอ
จิ้มเข้าไปเอ้า
เกาหลีเขากินเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ก็ทำไมจะไม่เป็นล่ะไข่ปลาหมึกไข่อะไรเขาก็เป็นอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ก็เหมือนเรานี่แหละเขายิ่งกินแปลกกว่าเราเยอะ
อ๋อ
นี่เห็นป่ะ
อ๋อครับ แล้วรู้ได้ไงว่าจะสุกไม่สุกเนี่ยคือดำๆแล้วก็สุกแล้ว
เนี่ยสุกแล้วแหละ เนี่ยสุกแล้วล่ะเหลืองๆงี้เดี๋ยวชิมสักชิ้นหนึ่งก่อน
อ๋อเหรอเหรอ อ่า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 
ชิ้นนี้น่าจะชิมได้
ระวังร้อนปากระวังร้อนใจเย็น
ฮะ
มาโชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วย
นี่ดูสิ โอ้โห ดูสิ เอาแล้ววะ มาขอ น้ำจิ้มโอ้โหเนี่ย
โชว์กล้องครับ
อร่อย อร่อยกว่าตัวหมึกอีกอ่ะชิมหน่อย
อะไรอ่ะ
ชิมหน่อย
เดี๋ยวไม่ต้อง
อร่อยอร่อยไข่ อร่อย
อืม
นิ่มนุ่ม
คือ
ใช่เลย
มันจะไม่หนึบ ถ้ามีหนังคือเรียกว่า
ใช่เลยนนใช่เลยใช่เลย
ความรู้สึกคือ อันนี้มันจะเป็นกินแบบ
หนึบเลยอ่ะ
เออหนึบอย่างเดียว
อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
โหแบบสุดยอดว้าว
อืม
คุ้มเลยค่ะ25 เหรียญเนี่ยอร่อยจริง
อืม
อานนท์อีกชิ้นหนึ่ง เอาชิ้นนี้
ไอ้คิดอ่ะ
ชิ้นนี้เราระวังปากหน่อยนะเอาปุ๊บเอาก็ต้องกินแบบนี้อาจจะได้แซ่บ
อ่า
อร่อยอร่อยค่ะ
อืม
คุ้มราคา25คุณมีงานไม่ต้องไปเตรียมอะไรเยอะค่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลยร้อย
คือ รสชาติมันจะอย่างนี้แม่ คือไอตัวหมึกโลเนี่ยมันจะได้เคี้ยวหน่อยแต่ตัวนี้คือมันจะแบบมันหนึบ
หนึบหนึบ เดี๋ยวเราก็มาหั่น
หนึบหนึบ จะแบบออกปลาหมึกอะเนาะเค็มๆนิดๆอืม
เค็มๆนิดๆแต่ว่ามันมีน้ำจิ้มไงเดี๋ยวพี่นนท์เอาเดี๋ยวเราจะน้ำจิ้มหวานมาลองชิมดู
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาให้มา2น้ำจิ้ม อันนี้เราขอใส่จานนี้เลยละกันนะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง
อืม
พิธีรีตองเยอะเดี๋ยวเอาผักมาแก้มข้างๆให้มันสวยๆแล้วเดี๋ยวใส่น้ำจิ้มรสหวานลงไปค่ะนี่ฮะ
ส่งได้ทั่วอเมริกา
ใช่แล้วค่ะส่งในทั่วเลยช่วงนี้ยิ่งอากาศเย็นนี่แบบว่าส่งสบายเลยส่งสบายมาก ค่ะ นี่ฮะ
แล้วเป็นไงช่วงนี้ขายของออนไลน์ดีป่ะ
ขายของดีมากค่ะลูกค้าให้ความสนใจแล้วก็ให้ความนิยมมาก ดีมากๆคือหมายความว่าให้เครดิตว่าร้านแอนนาสั่งจริงได้จริงส่งจริงค่ะของไหนรับประกันสินค้าไหนไม่ถูกใจไม่ดีเราก็
หมายถึงยังไงให้ความนิยมหมายถึงว่า อืม อ๋อรับประกัน
มาคุยกันว่าจะยังไงกันดีไม่ใช่แบบว่าปล่อยลูกค้าไปเลยคือเรารับผิดชอบตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางประมาณนั้นลูกค้าก็เลยเข้ามาให้ความ
อืม เรามีหน้าร้านจริง
ใช่มีหน้าร้านจริงมีประกอบมีเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
มีใบประกอบภาษี อืม
ค่ะแล้วก็เราคุยกันได้จ้ะแล้วก็เราส่วนใหญ่เราจะส่งเสริม
แล้วพี่แอนนาเป็นเจ้าของโดยตรง
ใช่เป็นโดยตรงไม่มีหุ้นส่วนไม่มีอะไรคนเดียวนี่แหละจ้ะ
อืม
ลุยมันเลยค่ะ
คือถ้าติดต่อช้าหน่อยก็คือพี่ยังยุ่งอยู่
คือมี ยุ่งอยู่ วันเสาร์อาทิตย์นี่อย่าไปได้คุยกันเลยหัวฟูมากๆวันหยุดแล้ววันนี้วันจันทร์ก็ยุ่งเหมือนกันยุ่งทุกวันเพราะว่าลูกค้าเริ่มรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็มันมีหลายช่องทางเพราะฉะนั้นบางทีนะ Delivery ทั้งอะไรบางทีเอาไม่ทัน
เดลิเวอรี่มีอะไรบ้างอ่ะ
Delivery ก็มี DoorDash มี Uber มี BeyondMenu
โอ้โหมีหลายอย่างเลยนะ
มีอะไรนะอันล่าสุดน่ะจำไม่ได้ละไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่
ใช่ไหม
อะไรเนาะนั่นแหละอะไรนั่นแหละ
Postmates
Postmate ค่ะไม่ค่อย work ค่ะตัวนี้
มือสับประหลาด
เอาเลยจ้ามันต้องแบบ
โอ้ย
แบบต้องแบบว่าสไตล์เราเองอ่ะเดี๋ยวแม่จะเอาน้ำจิ้ม
มันกล้องไม่ซูมแล้วเนี่ย
แม่เอาน้ำจิ้ม
แม่จะมาเลีย
อ๋อให้เขาสักชิ้นได้ไหมล่ะครับเขาอยากมีส่วนร่วมอะครับลูก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแม่จะเอามาใส่ผักหน่อย ใส่ผักลงไป อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานจ้ะ
อืมอืม
เดี๋ยวใส่ถ้วยก่อน
มันกินกล้องไม่หันเลย
ฮะ
มันกินกล้องไม่หัน
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงหาถ้วยก่อนเอาถ้วยขาวนี้แล้วกันเนาะ
อืม ว่าอะไรก็ได้นะ
มันจะได้เข้าเซตกัน
อืม
นี่เดี๋ยวขอสักหน่อย
อืมอืม
ไม่ได้
มันจะอ้วนไหมกินตอนคืนอ่ะ
ไม่เป็นไรวันนี้ขอวันหนึ่ง
เอาเหรอ
ขอวันหนึ่ง เตรียมผักมาให้มันสวย
คือคลิปนี้จะลงใน YouTube หรือ Facebook
ๆได้หมดครับ
ไม่หมด
ได้หมด
เดี๋ยวเราลงใน YouTube แล้วแชร์ใน Facebook กัน
ครับได้หมดครับจะถูก
จะไม่ตัดเพราะว่าย้ำก็คือ ไม่มีเวลา เดี๋ยวยกไปล่อคนออกกำลังกายอยู่เนาะ
ก็ตัดเลย
อืม
นี่คือน้ำจิ้มหวานเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเพราะเมื่อกี้เราชิมแต่น้ำจิ้มมาน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เรายังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มหวาน
อืม อ่า
อันนี้เราใช้แบบว่าเข้ามา2ล็อกเลยแล้วก็เลยเอาสัก2ถุงไปเลยจะได้สะใจนี่ให้มันเห็นไปเลย
อ่า อ่า เอาหมาอยากกินอ่ะแม่ทำไงเนี่ย
สักชิ้นสักชิ้นสักชิ้นเดี๋ยวนะ
เนี่ยดูแจ็คกี้
ตะเกีย เกีย
โอ้ยแม่
มัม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 
ให้ดอกอุ้ยอุ้ยกินเหรออุ้ย แม่ อุ้ยพาวาเลย
<laughs> ขอมีส่วนร่วมกับแม่หน่อย
แม่ครับอุ้ย
ขอมีส่วนร่วมกับแม่หน่อยโอเค
อ่า
เรียบร้อยค่ะตอนนี้เราจะมาชิม
อุ้ยอ่ะ อุ้ยไป
เอาอีกเหรอลูกเอาอีกเหรอลูก
โอ้ยอะไรพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันอ้วน
นี่เราก็จะมาชิม
แล้วคนจะไม่อ้วนเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่
น้ำจิ้มหวานที่แม่เอามาชิมช้าๆช้าๆให้กล้องเห็นหน่อย
โอเค นี่ค่ะ นี่นะคะน้ำจิ้มหวานนี่มาใกล้ๆนะฮะ เห็นไหมคะโอเคเอาแล้วนะ
อืม เอาเลยเอาเลย
ชิมเลยนะคะจึ๊บ
อืม อืม เป็นไง
อร่อยมันลองชิมดูแต่ว่า
เอารสชาติเดี๋ยวบรรยายให้หน่อยบรรยายให้หน่อย
มันออกแบบ
น้ำจิ้มหน่อย
อมหวานอมปลาแรมปลาแรมอ่ะนนแล้วก็มันมีเผ็ดแต่ว่าถ้าคนชอบเค็มต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าคนชอบออกหวานหวานตรงนี้ลองชิม
น้ำจิ้ม อ๋อเหรอ
ลองชิมดูรสชาติจะต่างกันกินแล้วมันจะต่างกัน เราก็มีผักแก้มเข้าไปด้วย
รสมันหวานนะ น้ำจิ้มมันหวานเนาะ
หวานเกินไป
อืมชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเหรอ อืม
แซ่บอ่ะนนท์
อืมคลิปนี้ครึ่งชั่วโมงเหรอ
โอเค
อืมสรุปรายการสิอืมเอากล่องมากล่อง
นี่ ก็ 1กล่องนะคะนี่ฮะ1กล่อง
มีฝาอย่างเดียวไหมมีแค่ฝาป่ะเออเอาฝาอย่างเดียวฝาไปพอ
มี ค่ะ นี่ฮะมันจะเป็นลักษณะนี้
เอาฝาอย่างเดียวป่ะอืมอ่า
ค่ะ นี่ค่ะ
อืมดู
1 กล่องนะคะนี่ก็จะค่ะอันนี้เป็นไข่
มีผักแก้มอ่า
อันนี้เป็นหมึกไข่ใหญ่นี่ฮะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่า อ่า ไหนขออินเสิร์ตนะเอาสบายเลยค่ะ
นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นไข่หมึกแดดเดียว
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้
อ่ามีซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะนี่ค่ะตอนนี้ถ้าใครไม่ชอบน้ำจิ้มแดงก็น้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ก็เป็
อืม อ่า อันนี้คืออะไรอันนี้บาง
นไข่เป็นหมึกไข่ใหญ่
อืม อ่า
แดดเดียวหมึกไข่ใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะไข่ใหญ่อย่างนี้เลย
อืม อืม
มีหนวดมีทั้งตัวมาเลยค่ะนี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ขอสักหนวดนึงค่ะ
อืม ไปชวนคนออกกำลังกายมากินไหมเนี่ย
ไม่ชวนจะหมดอยู่แล้วค่ะนี่
เอาเหรออืมเอาไปกินนะอืมเอาสรุปรายการก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ปิดรายการแล้วเนี่ย อืมพอพอก่อนอืม
มันช่างอร่อยเหลือเกิน
เออเอาเข้าไป
หยุดไม่ได้
อืม
เดี๋ยว
อืม เอา
ขอเคี้ยวก่อน
เดี๋ยวต้องขับรถกลับบ้านอีกไหมเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไร
เออ
สบายอยู่แล้ว
เออ
ก็
ครั้งหน้าเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาทำอีกเรื่อยๆแต่จะเป็น EP อย่างนี้ที่ไม่มีตัดต่อแล้วก็ปล่อยยาวๆไป
ใช่
ก็ตามแอนนาก็โทรเอาของที่ร้านมาทำ มีอะไรให้กินก็กินไป
ง่ายง่าย
อาจจะแบบยกครกส้มตำมาทำปลาร้ารีวิวปลาร้า
ง่าย ถูกต้อง จำนู่นนี่
นี่ไปดูดิไปเปิดตู้เลยไปเปิดตู้โชว์เลยแต่อยากโชว์ไม่ใช่เหรออยากโชว์แบบปลาร้าร้านแอนนาเนี่ย
อ่ะ น่ะ ปลาร้าบึ๊บเย้อันนั้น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 
เออ เอ้ ยมา อ่า นี่ปลาร้าร้านแอนนา
ยังไม่หมดดี
เดี๋ยว
อันนี้เป็นปลาร้าเจก็มี
เออ
เดี๋ยวเรามาตำกันดูมันจะเป็นรสชาติยังไง
ปิดปิดปิดพอพอหยิบยับไปดิ
เปิดพระอบปิด
สรุปรายการนี้วันนี้
ก็วันนี้นะคะได้มาทำไข่หมึกแดดเดียว
เออ
วิธีทำใส่ไมโครเวฟ
เออ อืมกี่นาทีช้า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 
เปิด คืออย่างนี้จาก freezer
มองกล้องเลยมองกล้องเลย
เอา จาก freezer เอาออกมาวางไว้ข้างนอก
อืม
ให้พอนิ่ม
อืม
แกะจากกล่องเอาน้ำจิ้มออกมาแยกไว้เอาน้ำจิ้มแยกไว้
อืม มองกล้องไว้มองกล้องมองกล้องไว้เออ
แล้วก็เอาตัวไข่หมึกมาใส่จาน
อืม อืม
wrap ใส่ไมโครเวฟ1 นาทีครึ่ง
อืม
นะคะเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะน้ำมันแล้วแต่คุณมีนิดหน่อยพอแล้วก็ grill ให้เขาเหลืองๆ
อืม
ก็จะนิ่มพอดีกับรับประทานเช่นเดียวกันไข่หมึกแดดเดียว
อืม ไข่ฝั่งนี้อันนั้นคือหมึก
นี่อันนี้หมึกแดดเดียวนี่ไข่
อ่าอ่า
หมึกแดดเดียวตัวนี้ที่มันมีไข่ข้างในท้องมันนี้เขาบอกว่าหมึกไข่ใหญ่ไงอันนี้คือไข่หมึกแดดเดียวอันนี้คือหมึกไข่ใหญ่
หมึกไข่ใหญ่ สรุป จ้าจ้าจ้า
หมึกไข่ใหญ่นี่คือหนึ่งกล่อง25 เหรียญได้ 4 ตัวก็เช่นเดียวกันปล่อยไว้ให้นิ่มหน่อยนึง
อืม อืม
แล้วก็มาใส่จาน wrap ใส่ไมโครเวฟนาทีครึ่ง
อืม
เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะพอ warm
อื ม
ลงไป grill
บอกว่าราคาเนี่ย25 เหรียญก็คือณ
นี่ หน้าร้านแต่ถ้าส่งก็คือตามราคาใกล้ไก่ตาม flat rate นั้นจ้ะ
ตอน หน้าร้าน อ่า ใช่ อืม
ทำง่ายๆค่ะถ้ามีปาร์ตี้ที่บ้านเนี่ยหยิบมาทำได้เลย
อืม
สบายๆเลยไม่ต้องไปอะไรแล้วมีน้ำจิ้มพร้อมอร่อยมาก
อ่ะ สรุปเรียบร้อยอ่ะปิด
โอเคนะคะ
นะครับไปครับ
วันนี้ก็ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาดีๆนำเสนอมาแนะนำนะคะเวลาซื้อของจากหน้าร้านจะทำยังไงกันดีโอเคไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายจ้า
บายบายบอกแจ็คกี้แล้วไปก่อนแจ็คกี้แล้วแจ็คกี้แล้ว เอาป้อนให้กินป้อนทีนึง
อ้าวแจ็คกี
โอ้ ย้ โอ้
มัมมัม
ย โอ้ยเป็นไงลูกอร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อย บ๊ายบายค่ะ
เออบ๊ายบายเออ
บ๊ายบายจ้ามาหวัดดีก่อนอยากกินหวัดดีก่อนนะหวัดดีครับ
เออ เออ
กี้หวัดดีครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายจ้า happy แล้วเกิน